ท่าหมอ ลีลา ปลามันตอกบัตรกลับบ้านแล้ว เราก็ตอกบัตรกลับบ้านเหมือนกัน
ฝากไว้ก่อนเถอะ วันข้างหน้าข้าจะมาทวงคืน
มันเองบอกใหม่ได้เมื่อกี้อะไรนะ ตัวนึงทำอะไรนะ ปลามันนัดกันว่าไงนะ
ปลามันนัดกันไว้ว่าเนี่ย ตอกบัตรเข้างานแล้ว เดี๋ยวไอ้พวกตัวน้อยๆ มึงไปคาบปลายหางเหยื่อมันนะ ว่ายให้มันกระตุกตรงนู้น มันกระตุกตรงนี้ ให้คิดว่าเนี่ย ไอ้พวกตกปลามันจะได้คิดว่าปลากินดี เดี๋ยวมึงก็ว่ายเอาปากก็คาบเบ็ดอย่าให้โดนนะ ว่ายไปตรงนู้นแล้วก็หยองไว้ ให้คิดว่าวิ่งตามน้ำ
เดี๋ยวกูจะทำหน้าที่เลยนะ
เออ เดี๋ยวมึงไปบ้วน พวกมึงไปบ้วน บ้วนตรงนู้นตรงนี้นั่น <laughs> มันจะได้คิดว่าปลาชุม <laughs> ที่ไหนได้ มีสี่ตัว <laughs> ผลัดกันบ้วนสองตัว ไอ้นั่นว่าย ไอ้นั่นดึง
ไป วู้ พรุ่งนี้มาใหม่ จ้า